สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมเจอมาในวันนี้นะครับเป็นการสร้างหัวใจแบบง่ายๆครับอุ้ยสร้างหัวใจอย่างนี้ถ้าเกิดมันทำได้จริงเอาไปจีบสาวได้เลยนะครับนี่
555 Infinity
ใช่เลยครับการสร้างหัวใจแบบง่ายๆมากๆใช้แค่น้ำเปล่าและช้อนเท่านั้นครับโอ้ยเพื่อให้เข้าใจตรงกันเรามาดูวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมเจอมาก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับเขาก็บอกว่าลองทำดูครับก็เอาช้อนวางครับแล้วมือปาดนี่ไป ดูดิน้ำออกมาเป็นรูปเหมือนใบไม้ <laughs> ก็เป็นหัวใจจริงก็มันเป็นของเอ้ยดูดิว้าว ดูวนไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเจ๋งครับคือตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามือเราจริงๆเหรอครับเพราะว่ามือเราไปรูดอย่างนั้นจริงๆเหรอครับหรือว่าจริงๆแล้วมันได้อยู่แล้วแค่เอาช้อนแบบปรับมุมไม่ถูก ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์กันง่ายใช่ไหมล่ะมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้นะครับก็คือแบบว่าเราไม่ต้องใช้มือเลยแค่ใช้ช้อนแบบปรับองศาแบบเอียงมากเอียงน้อยหรือว่าความสูงขึ้นลงเนี้ยก็อาจจะเป็นรูปหัวใจแบบนั้นได้หรือไม่ก็ตามมือเราจริงๆขอบของน้ำมันอาจจะแบบมันวิ่งตามมือเราได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็มันก็ไม่ค่อยดูไม่น่าจะน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะและสุดท้ายเลยเป็น trick มายากลเขาจะมี trick อะไรสักอย่างที่เราไม่รู้นะผมมองเป็นแค่3ทางนี่แหละไม่มีทางไหนแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือเราไปลองพิสูจน์กันครับเดี๋ยวผมจะลองทำตามคลิปวิดีโอนั้นแบบเป๊ะๆนะครับดูว่าจะออกมาเป็นหัวใจจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยหาทางแก้กันนะครับ มาเรามาดูกันเลยครับขั้นแรกนะครับผมจะลองใช้แบบน้ำกับช้อนเปล่าๆก่อนยังไม่ต้องเอามือแบบจับอย่างนี้นะดูก่อนว่าทำได้หรือเปล่าถ้าสมมติใช้ช้อนปุ๊บทำได้เป็นหัวใจเลยก็จบแล้วมือนี่เป็น trick หลอกเฉยๆแล้วนะครับลองดูกันนะครับอุ้ยตรงนี้มีอีกปัจจัยหนึ่งครับความแรงความเบาของน้ำตรงนี้เนอะไหมถ้าน้ำเบามันก็ไม่น่าจะได้ใช่ไหมถ้าน้ำแรงหน่อยอาจจะได้อะไรเงี้ยมีส่วนครับก็ลองดูครับมันพอดีพอดีไม่แรงมากเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับ นี่ เบาหน่อยเบาหน่อย ประมาณนี้ ลองดูนะ หัวใจไหม มันก็ไม่เชิงหัวใจนะเพราะว่าตรงหัวมันไม่โค้งเข้านะครับต้องยังไงต้องขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยหนึ่งก็ไม่หัวใจอีกก็กลมๆแบนๆแปลกๆมุมนี้น่าจะมองไม่ชัดเดี๋ยวผมมองแบบมุมสูงขึ้นหน่อยดีกว่านะมุมอย่างนี้น่าจะชัดกว่านะครับเอาใหม่นะดูนะ ความแรงระดับนี้นี่เห็นไหมครับ อันนี้มันยังไม่ได้มันยังเป็นแบบเหมือนใบไม้เรียวๆอยู่ครับเราต้องหงายขึ้น เดิมแล้วครับ นี่ประมาณนี้ใช่ไหมหัวใจไหม ก็ไม่หัวใจนะตรงหัวมันไม่หยิกเข้ามันเป็นเหมือนแบบรูปใบไม้อย่างเดียวเลยนะดูแล้วไม่ง่ายนะครับคลิปนี้เอาใหม่เอาใหม่ นี่ประมาณนี้ไหม หรือว่าต้องยังไงอ๋อเข้าใจแล้วครับผมพอหามุมก่อน น่าจะต้องประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เอ้ยเยอะๆโอ้โห มือต้องนิ่งมากนี่ประมาณนี้ หัวใจ ได้ครับแสดงว่าเขาก็ใช้ trick หลอกก็คือเหมือนตอนแรกอ่ะเราอยู่มุมองศาที่ไม่ได้เป็นรูปหัวใจก่อนแล้วก็ทำเป็นว่ามือปลาดมาได้เป็นรูปหัวใจง่ายๆมาเดี๋ยวผมลองแสดงให้ดูให้ได้เหมือนในคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่เราดูนั่นเลยนะครับมาลองดูกันมาดูนะครับผมจะเสกหัวใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับขั้นแรกก็เปิดน้ำครับแล้วดูครับนี่อ้าวนี่มันเป็นหัวใจแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยทำไมยากเหมือนกันนะเอามาจริงมาครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นมายากลครับผมจะเสกหัวใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับปึ๊บมาแล้วก็เอาอย่างนี้เยอะกันเลยดูครับอันนี้มันยังเป็นรูปอะไรไม่รู้อยู่นะครับแต่ถ้าเรามือปาดครับ จังหวะนี้แล้วก็แอบเอียงไงเอียงขึ้น เป็นหัวใจแล้วครับโอ้ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องใช้มือครับอยู่ที่ช้อนของเรากับความแรงน้ำนี่ล้วนๆเลยครับซึ่งตรงเนี้ยความแรงน้ำผมไม่สามารถบอกได้นะว่ามันต้องใช้อะไรเท่าไหร่นะแต่คือในก๊อกของผมใช้กลางๆเบาสุดของผมนะเป็นอย่างนี้แบบหยดอย่างนี้ถ้าแรงสุดนี้ เป็นฟองนี้เลยนี่คือแรงสุดผมใช้ประมาณกลางๆครับ กลางประมาณนี้ได้ครับเพราะถ้าแรงสุดนะเดี๋ยวลองดูนะ มันกระเด็นเกินไปมันมองไม่เห็นเป็นรูปนะครับมันควรจะต้องแบบใช้กลางๆให้มันพอมองเห็นเป็นรูปอย่างเงี้ย ประมาณนี้พอได้นะครับ ถ้าเบาเกินไปก็ไม่ได้นี่เห็นไหมถ้าเบาเกินไปมันก็ไม่ออกเป็นรูปเลยมันไม่แผ่ออกมันยังไม่แรงมากพอนะครับเพิ่มความแรงเพิ่มความแรงเข้าไป นี่เห็นนะยิ่งเพิ่มความแรงก็ยิ่งแผ่นะครับประมาณนี้ ซึ่งจุดที่ผมมองเห็นว่าโดนแล้วมันทำเป็นรูปหัวใจเหมือนไม่ถึงกับเหมือนหรอกใกล้เคียงมากที่สุดนะครับก็คือบริเวณกลางๆตรงนี้เลยครับคือถ้าเกิดเรามาโดนน้ำที่บริเวณใกล้ๆด้ามช้อนมากเกินไปมันจะเป็นรูปใบไม้ครับมันเป็นรูปใบไม้อย่างนี้มันจะไม่ออกมาเป็นรูปหัวใจครับควรจะต้องไว้ประมาณกลางๆตรงนี้เลยครับมันจะแบบปุ๊บแล้วอ้ามออกข้างๆเป็นรูปหัวใจพอดีถ้าปลายเกินไปก็ไม่ได้อ่ะทำให้ดูแล้วกันนะครับว่าโดนตรงไหนเป็นยังไงนะครับโอเคนี่ถ้าเราโดนใกล้ๆด้ามมากเกินไปนะดูนะ นี่ เห็นไหมมันจะออกมาเป็นแบบ ไม่มีหัวเป็นหัวใจที่ไม่มีหัวคล้ายๆใบไม้ประมาณนั้นพูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าเราเถิบไปตรงกลางๆครับเห็นไหม มันจะเริ่มมีหัวแล้วอันนี้เริ่มมีหัวแล้วเห็นไหม ประมาณนั้นครับมีหัวแต่ว่าแบบตรงตัวใบมันก็จะโค้งโค้งแบบผิดปกติครับตัวดูดีเป็นโค้งแบบเห็นไหม แต่ถ้าเกิดไม่ได้หัวมากเกินครับนี่ มันจะเหี่ยวลงครับดูนะดูนะผมไล่จากหัวนี่เข้าไปเลยครับอันนี้มันจะเหี่ยวอยู่นะครับทีนี้ตรงไปนี่เป็นสามแฉกเลยดูดิโอ้โห สวยดีครับ <laughs> โอ้ตรงนี้หลายอย่างมันไม่ใช่มีแค่ตรงบริเวณที่ช้อนครับองศาด้วยดูนะครับเอียงองศามากนี่ รูปอะไรเลยก็ไม่รู้เอียงองศาน้อย ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แปลว่าถ้าเกิดให้เป็นหัวใจจริงๆอ่ะต้องทั้งตำแหน่งที่น้ำลงช้อนและองศาของช้อนให้เป๊ะๆทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมไม่สามารถบอกได้จริงๆบอกได้แค่ว่าต้องลงตรงกลางช้อนแต่องศาเนี่ย ประมาณแล้วกันประมาณเฉียงไปข้างหน้าหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีที่เป็นหัวใจต้องเป็นแบบนี้เพื่อนๆจำภาพไว้แล้วไปลองทำดูเองแล้วกันนะครับอ่ะ นี่แหละ ประมาณนี้หัวใจนะแต่คือน้ำของผมมันกระตุกกระตุกตะกักตะกุกตะกักเอาไหม น้ำตะกุกตะกักเลยออกไม่เป็นหัวใจเลย นี่ ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณนี้นะเท่าที่ผมดูคือโดนตรงกลางแล้วเฉียงลงไปนิดนึงไม่ใช่ขนาดกับพื้นนี้ครับเฉียงลงไปหน่อยเดียวไม่มากครับหน่อยนิดเดียวครับตรงนี้บอกเป็นองศาเป๊ะๆไม่ได้นะเพื่อนๆต้องไปลองทำดูเองนะครับไม่ยากไม่ต้องลงทุนด้วยแค่ช้อนกับน้ำจากก๊อกแค่นี้เองนะครับโอเคทีนี้เพิ่มเติมครับคนอย่างผมครับแค่นั้นทีเดียวจบไม่ได้ครับนี่ผมไม่ลองหาอย่างอื่นครับช้อนประเภทอื่นๆมาที่ไม่ใช่ช้อนแบบยาวๆแบบนั้นดูนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้ช้อนประเภทต่างๆพวกเนี้ยทำออกมาน้ำจะได้รูปแบบเป็นยังไงนะครับเริ่มจากนี้ก่อนเลยแล้วกันนี่ช้อนแบบผมรู้เขาเรียกช้อนอะไรอะช้อนที่ใหญ่ๆที่เขาแบบเหมือนเป็นช้อนกลางใช้กินกันนะลองดูกันนะครับถ้าช้อนนี้ใช้จะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยได้นะ ออกมาใกล้เคียงกัน แต่คืออันนี้น้ำจะมีแบบความแรงหน่อยนึงตรงปลายมันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่มันจะมาตัดกันตรงปลายนี้เห็นไหม เพราะว่าตรงขอบเนี่ยมันสูงกว่าไงครับช้อนเมื่อกี้ปกติมันจะเป็นแบนหน่อยอันนี้ตรงขอบสูงมันเลยทำให้น้ำแบบออกมาแบบแปลกๆนะลองดูหามุมสวยๆมั่งอันนี้จะได้น้ำสวยๆหน่อยถ้าได้ประมาณนี้ก็เป็นเหมือนรูปถ้วยนะปลายด้านข้างนี้จะสูงกว่าที่ตัว ก็เจ๋งไปอีกแบบนะครับโอเคนะ ทีนี้ลองมาดูช้อนเล็กจิ๋วนี่ ช้อนแบบกินของหวานอะไรอย่างนี้นะครับลองดูอันนี้ก็จะคล้ายๆอันแรกนะมันแค่ขนาดเล็กกว่าโว้ โอ้ ขนาดเล็กกว่าแต่ทำวงได้ใหญ่มากเฮ้ยนี่หัวใจสวยด้วยดู ดิ อันนี้หัวใจสวยกว่าเมื่อกี้อีกครับโอ้โหเฮ้ยผ่านช้อนนี้กับช้อนใหญ่ตอนแรกที่เราทดลองเหมือนกันเป๊ะครับแต่อันนี้ทำหัวใจสวยกว่าถ้างั้นเพื่อนๆอยากเล่นนะครับหาช้อนเล็กขนาดนี้มาเล่นครับเปรียวเงาะกระเปาะแปะครับ ต่อไปช้อนตักแกงเลยมาแต่ถ้าให้ผมเดานะเมื่อกี้ช้อนเล็กลงได้รูปใหญ่ขึ้นอันนี้ถ้าช้อนใหญ่แสดงว่ารูปต้องเล็กลงแน่เลยมันมีพื้นที่เยอะแม่ลองดูนะครับ นั่นจริงด้วยครับเห็นไหม พื้นที่เล็กลงบ้างครับเนี่ย นี่แหละเหตุผลที่มันเป็นช้อนตักแกงครับมันจะได้ไม่กระชอกไงคิดว่านะ <laughs> แสดงว่าต้องเพิ่มความแรงของน้ำเข้าไปครับถ้าอยากจะเล่นกับช้อนใหญ่อย่างนี้นะครับใช่นี่เห็นไหมน้ำเป็นฟองเลยต้องเปิดจนน้ำเป็นฟองเลยนะครับแล้วมันก็ออกมาเป็นหัวใจไหม ไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยครับตรงปลายมันแบบกระจายกระจายกระจายไปหมดเลยดูไม่ออกเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับนี่ดู เห็นไหม เนี่ย อ๋อ ยากอันนี้ควบคุมยากมากเลยครับมันจะใหญ่เกินไปนะคิดว่านะครับไม่เป็นไรด้านสุดท้ายครับส้อมครับ ส้อมเนี่ยนะคนก็บอกส้อมมันก็น้ำทะลุไปสิครับเฮ้ยใจเย็นๆดูดีๆส้อมมันไม่ได้มีแค่รูครับมันมีตรงนี้ไม่แน่พอดูตรงนี้ปุ๊บบวกกับรูอาจจะเกิดภาพที่สวยงามขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้นะครับมาลองดูกันครับกับส้อมครับ นี่ไงรูปอะไรเนี่ย มันเหมือนแยกมาแบบสองแฉกอย่างงี้เป็นเหมือนใบไม้ออกมาสองแฉกอย่างงี้ เอียงหน่อยเอียงหน่อย ถ้าไปตรงปลายนี่ไม่ได้น้ำมันลงรูหมดบอกข้างๆนี่ ก็เป็นสองแฉกประมาณนั้น <laughs> แค่ประมาณนี้แหละอ่ะนี่แหละครับคือทั้งหมดของการเล่นกับน้ำและช้อนส้อมของเรานะครับประมาณนี้แค่ สรุปว่าจริงๆแล้วก็ไม่ต้องใช้มือเลยครับคือใช้ช้อนเปล่าๆก็ทำได้ครับแต่ใช้มือทำมือเหมือนกิมมิกเหมือนหลอกให้มันดูแบบตื่นเต้นนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆการใช้มือแล้วหลอกแบบนี้ก็ไม่ง่ายนะครับที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เห็นไหมก็คือก่อนที่เราจะเอามือลงไปเราต้องทำให้เห็นว่ามันเป็นแบบอื่นก่อนเอ้ยลงมาไม่เป็นรูปหัวใจครับแต่พอเราเอามือเป็นลองปุ๊บเราต้องปรับองศาให้มันพอดีเพื่อเป็นรูปหัวใจแล้วก็แบบแวบหลอกออกมาอย่างนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วการเล่นแบบนี้ก็ต้องถือว่าเป็นมายากลอย่างหนึ่งนะเพราะว่าการเล่นมายากลก็เป็นลักษณะประมาณเนี้ยเป็นการแสดงเป็นแบบภาพลวงตาเป็นแบบใช้ trick ในการหลอกซึ่งมันไม่ใช่เป็นเวทมนต์จริงๆไงอันนี้ก็นับว่าเรียกว่าเป็นมายากลได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องตกใจไปครับใครๆก็ทำได้ครับแค่ใช้ช้อนไปหามุมองศาให้ดีแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็น trick สนุกจาก TikTok ที่ผมเจอมาแล้วน่าสนใจดีนะครับเอามาแบ่งปันต่อเพื่อนๆแล้วก็มาทดลองทำดูด้วยว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าเนาะยังเช่นเคยครับเพื่อนๆสามารถแนะนำเรื่องผมเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบอกทางคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้บอกทาง Facebook Fanpage หรือไม่ก็ใน TikTok เลยครับ mention เอ่ยถึงมาเลยครับเดี๋ยวผมถ้าเห็นว่าเอ้ยน่าสนใจจริงๆผมจะจับมาพิสูจน์ให้คนอื่นได้ดูกันแบบนี้นะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็เจอกันวิดีโอหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆไว้ด้วยนะครับไว้ผมรู้หน่อยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับจำไว้นะครับสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่น ไม่มีวันเจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้ไงแหละครับเป็นหัวใจแวบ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 เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอมอบให้ทุกคนเลยนะครับเอาหัวใจไปปิ้ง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